ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาเลขธูปของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางเลขธูปลาวพัฒนาคืนนี้ แปด เก้า เก้า จับวินชุดสองตัวเจาะ แปดเก้า เก้าเก้า และ แปดแปด ระวัง เก้า กับ หก เป็นเลขเดียวกันนะครับ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อยบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ